อุ๊ย ยังไง ดาว แกงส้ม เช็คอินที่สวีเดน แต่บังเอิญเจอคู่รักที่กำลังเป็นข่าว มีภาพความประทับใจออกมาให้ติดตามกันรัวๆเลยทีเดียว สำหรับคู่นักร้องนักแสดงหนุ่ม แกงส้ม ธนทัศน์ และดีเจสาวเสียงมีเสน่ห์ ดาว ณัฐภัสสร สิมะเสถียร หรือดาวโอเกะ หลังเช็คอินสต็อกโฮล์ม เมืองหลวงของประเทศสวีเดน เพราะมีภาพความประทับใจ และวิวสวยๆออกมาให้ติดตามกันรัวๆ แถมยังเจอคู่ที่หลายๆคนกำลังจับตามองความสัมพันธ์ว่าเป็นแค่หุ้นส่วนธุรกิจ หรือว่าจะเป็นหวานใจตัวจริง อย่างพระเอกหนุ่มจี้สุทธิรักษ์ และนักธุรกิจสาวเมวาสนา หรือไฮโซเมนี่ด้วย โดยดาวก็ได้ออกมาเผยภาพร่วมเฟรมพร้อมแคปชั่นว่าอยู่ไทยไม่เจอ มาเจอที่นี่ครับ ดีใจที่ได้เจอนะครับ เรียกได้ว่าแม้หนุ่มจี้จะเคยออกมาตอบไปแล้วว่าเป็นแค่พาร์ทเนอร์และหุ้นส่วนธุรกิจ แต่ก็ทำหลายคนอดลุ้นไม่ได้อยู่ดี เอาเป็นว่าคู่นี้จะมีลุ้นเหมือนที่แฟนๆเชียร์หรือเปล่านั้นก็ต้องรอติดตามกันแบบยาวๆค่ะ เพราะหนุ่มจี้เพิ่งยืนยันไปเองว่าเป็นแค่พาร์ทเนอร์ทางธุรกิจและไม่ได้คบหาดูใจกัน ส่วนในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมก็ต้องมารอติดตามกัน และไม่ยังไงก็เชื่อว่าแฟนๆจะเคารพทุกการตัดสินใจแน่นอน